หนึ่งสอง
ขายที่ไหนบอกเขาดิ
อ่าขายที่เซเว่นซอยแจ้งวัฒนะสิบนะคะ มารับรอบนี้รอบที่สองแล้วค่ะที่มารับอาทิตย์
ขายดีไหมขายดีไหม
ขายดีค่ะที่แล้วรับไปห้าห้าพันขายวันเดียวของวันเดียว
ขายสองวันหมด
อาทิตย์นี้ก็เลยมารับไปอีกค่ะ
เออ
ร้านอยู่หน้าเซเว่นแจ้งวัฒนะซอยสิบนะคะซอยมีสุขนะคะ
ขายดีๆนะ
เนี่ยเนี่ยเสียหน้าบ้านเนี่ยข้างข้างเซเว่นเลยตรงนี้ยาใจในไปก็เต็มถุงยาตั้งหน้าบ้านเลยแต่ก็คงวันนะคะตัวหน้าบ้านอยู่
โอ้ย น้ำมันกุ้งคิวยาว
สามใบห้าสิบบาท มันใหญ่ สามใบห้าสิบ
สิบค่ะก็สองร้อยค่ะ
กูนี่อย่างเงี้ย
มากนะคะ
เที่ยวเปล่า ยาวไหม ยาวมาก
เชอรี่ครึ่งโลสามร้อยเลยนะจ๊ะเชอรี่
และขอบคุณยูทูบทุกๆช่องครับ
เออ
ที่ให้การประชาสัมพันธ์ครับ
ใช่ถ้าไม่ได้พี่เอกไม่ดังนะ
ทำป้ายร้าน
พี่ยา
สวยอยู่ครับ
พี่ยาไม่ใช่ผม พี่ยา ดังกว่าพี่ยาไม่ดังกว่าผม
นี่อันนี้มาใหม่อันนี้มาใหม่
แม่น้ำผ่าเผาครับ
กุ้งเผาร้อยหนึ่งกับ
จิ้มซีฟู้ด แซ่บ
อยากกินอันนี้
ได้เลยครับ
เดี๋ยวมาเอาเดี๋ยวมากิน อยากเดี๋ยวพี่ยา
ถามได้ค่ะเขาเป็น
ไม่ที่บ้านไป
อ๋อ
เดี๋ยววันเกิดพี่ยาพี่ยาจะใส่ผ้าถุง
จริงเหรอ
พี่ยาจะใส่ชุดไทยให้ดู
อ๋อ
เพราะหน้าพี่ยามันหน้าไทย ทำไม่เคยเห็นใช่ไหมเดี๋ยววันเกิดพี่ยาใส่ชุด
จุงกระเบนน่ะเหรอ
ไม่เอา
อ้าวชุดไทยจุงกระเบนไง
ไม่จูงเนาะ ไทยจูงกระเบนก็คือจูงกระเบนนี่เอง
จุงกระเบนกับใครไง
พี่ยาน่ะใส่จูงกระเบนไม่ได้
หรอ
อ้วน อ้วนไงยิ่งใส่จูงกระเบนยิ่งดูไม่สวย เดี๋ยวจะใส่ไม่บอก ไม่บอก
อ๋อร้านซาเปาไม่ติดเลขเก้าครับขอชื่อเก้าเซียนครับร้านซาเปาเก้าเซียน ติดเลขเก้าเพราะชื่อร้าน
มันจะแปดเสียง
เก้าเซียน ซาลาเปาชื่อซาลาเปาเก้าเซียน
นี่ร้านนี้มาแล้วพี่เอก ร้านนี้กลับมาแล้ว ร้านนี้กลับมาแล้ว
อ๋อกลับมาแล้ว
เออ กลับมาแล้วร้านราชบุรีเนี่ยเขาสบายดีแล้ว
ครับ เขายังชั่วแล้วใช่ไหม
แล้วมาทุกวันเลยเขาบอกเขาจะมาทุกวันเลยนะ มาทุกวันปะเนี่ย
อืม
หายแล้วเหรอ
รอลูกชิ้นยกซดค่ะ รอป้ายครับรอป้าย ลูกชิ้นพี่ญาพาเดินตั้งแต่แรกเลยครับ
กลับมาแล้วร้านเนี้ยโปรโมทให้เขาหน่อย
อืม
ร้านเนี้ยมาแล้วร้านราชบุรีเค้กเค้กสิบบาทอ่ะ ที่ขายดีที่สุดอ่ะ เนี่ยเนี่ย มาแล้วกลับมาแล้ว กลับมาแล้วนะร้านเนี้ยอยู่ตรงล่างอยู่ตรงร้านกาแฟอยู่ตรงร้านกาแฟนะ แล้วเนี่ย
ตลาดพี่ญาคนรุมคลองสามคลองหลวงปทุมธานีครับผม
จะหมดแล้วเนี่ย เออ ร้านนี้คิวยาวเลย ทอดมันอยู่นี่
ตอน ตอนที่ผมผมผมสับสนมือว่างเขาเนี่ยสองช่องเลยสามช่องทั้งร้าน สับสนมือเองมากครับนี่ น้องตังมาฝากไว้มือหนึ่ง
บอกว่าอย่าลืมเรียน
เนี่ยรอรอพี่ยาเป็นอันเล็กๆเนี่ยไม่กินไม่หมด
อ้าวได้เหรอ
ไปหา แบงค์ยี่สิบ
อ้าวพร้อมยัง ยังไม่พร้อมเหรอ
ลูกค้าจะแย่งกันเองแล้ว
อ้าว อ้าวพร้อมยังถ้าพร้อมมาตรงนี้แล้ว
เข้าแถวเข้าแถว
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ก่อน
เข้าแถว
ภูไม่ใหญ่นะภูไม่ใหญ่นะ
เข้าแถวเข้าแถว
ก็ภูประมาณนี้นะคะยี่สิบบาทประมาณนี้นะ ยี่สิบบาทเดี๋ยวขอพี่ยากินก่อนแป๊บนึง
โอ้แตงโม
อันนี้มันเป็นเนื้อรองนะเนื้อรองนะคะมีความมันบ้างแล้วก็มีความหวานเล็กๆนะคะใช้ได้อยู่นะสมกับยี่สิบบาทอยู่นะคะไม่คอมเมนต์นะคะเดี๋ยวแป๊บนึงอร่อยอันนั้นอร่อยอันนั้นมันเนื้อหนึ่งนั่นมันเนื้อหนึ่งอันนี้เนื้อรองนี่ นี่คือเนื้อรอง
เมื่อวานยังไม่ได้ลง โอ้ แล้วค่อยเอามาครับเจมด
แบงค์ยี่สิบมา
เขาแถวจ้าเขาแถวเลยจ้าเขาแถวเลยจ้า แล้วพี่ยาไม่หยิบให้เหรอ
โอ้ยพี่ยาว อย่าไปก่อนอย่าไปก่อนไม่อยู่แล้ว
พี่ยามาสร้างให้เขาแล้วไปหนีเอาพี่ยา
พี่ยาไม่อยู่แล้ว พี่ยาเดินทับพี่ยาไม่เอาแล้ว ปล่อยให้เจ๊มดอยู่คนเดียวเฮ้ยลูกค้าดึงกันแบบโห
แล้วไม่พี่ยาผมไม่เยียคนครับ
ฮะ
ให้เยียคน
ก็เขาแย่งกันน่ะ เขาแย่งกันน่ะเขาผลักพี่ยากระเด็น ไม่เอาไอ้เจ๊มดอยู่คนเดียวเลย
ต้องจัดระเบียบก่อนต้องจัดระเบียบก่อนจ่าย
ไม่เอาเลยฮะ ฮะ
ต้องจัดระเบียบให้ดีก่อนแล้วค่อย
ดูดินั่นน่ะ
พี่ยาคนลุมผมบอก
สบายเลย
ขาหมูเยอรมันนะคะ เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวพ่อ ขาหมูคนนะคะขาหมูเยอรมันสองร้อยแปดสิบคากิสามขาร้อย
โอ้โห
แย่งมาได้ไงห้าอัน ไปไป
ทิ้งผมเลยอ่ะ
ข้าวเปล่า
เอาเลย
ผัดปลาดุกนะวันนี้ไปทางไหน มา หวานนะ
กินข้าวยังครูกินเรียบร้อยแล้วครับ สองบอสามห้าสามห่อร้อย ซาเปาเก้าเซียน
นี่
มีร้านน้องใหม่เพื่อน
ค่ะ